นี่ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยครับ <coughs> ก็ กลับมาเล่นเกม Kitty Chapter สี่ Secret Ending อันนี้ไงผมไม่ได้ผ่าน Secret Ending เพิ่งเข้ามาสดๆเลยตอนเนี้ย ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากใน Chapter สี่แล้วครับ แต่คิดว่ามันน่าจะต่อจาก จากสวนสนุกมิสเตอร์พีครับ เอ้ยไม่ใช่กูกูเป็นอะไรกับมิสเตอร์พีวะ กูว่ากูกูว่า กู ผมว่าผมเล่นพิกกี้มากเกินไปแล้ว ก็แค่ก็สนุกครับ ก็เล่นพิกกี้มากเกิน หมูง่ายๆพอ มานี่คิตตี้มานี่ไอ้หนูเล็กๆตัวหนึ่ง ในความฝันของแกน่ะ อ่า กด ปุ๊บ ไม่คืออะไร โอเคพี่ใหญ่เอา เอ้ย ว้า เออสม ต้องมีบางคนถูก capture นั้นช่วยเขาออกมา อุ้ย กดยากจังวะ อ๋อมันกดไม่ได้ โธ่ไอ้สัตว์ กล่องของฝันหยิบได้ปะ ไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์เหมียว เก็บได้นะ ต้องลดแสงนะครับตา มันต้องการคันโยกมาไขเพื่อเป็นการยิงอะไรวะ อ๋อ เหมือนแต่แต่ละคนอาจจะเคยเล่นมาที่งานวัดเขาจะจัดกัน ไอ้ความดอกพึ่งตอนเด็กผมกลัวมากกลัวเสียงลูกโป่งไม่รู้เป็นไร จริงๆตอนนี้ก็ผมก็ยังเป็นเด็กอยู่นะแต่ก็เริ่มไม่กลัวแล้ว ก็ฟันอีกแล้วอ่ะให้บอกว่านี่มันส่วนหนึ่ง ของ นี่นะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมัน กองหวานอีกแล้วอ่ะ เอามาทำเอามาทำเพี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย มีใช้เหมือนเปิดได้ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ ที่กงนึกก็จำได้ใครที่เคยเล่นพิกกี้ก็จะรู้กันนะ ไอ้เหี้ยโอ้โหไม้อย่างเยอะเลยเอาไปทำอะไรวะ โหไม้เยอะมากครับ ที่เดิมนี่ เฮ้ยมึงอย่าเข้ามา อีกของขวัญอีกแล้วอ่ะ อ่ะ โอ้เลยกองขวัญโคตรเยอะเลย อืมอืมอืม อืม โอ้เพราะเมื่อกี้ดื่มโค้ก ก็เลยไม่ดู เกือบเลือกไม่ทันแล้วเอากดง่ายๆพอ สกิปไปเลยแล้วกันแปลให้ละ ไอ้สัตว์กูตกใจเลยไอ้เหี้ย จูมาจากไหนวะไอ้สัตว์แมวไอ้เหี้ย โชคดีมันไม่ตีผม โอเค ที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ต้องใช้สายไฟใช่ไหมใช่ ที่เขาจะ มีกันนะ กล่องขวัญอีกแล้วเหรอ กล่องขวัญหรือเหี้ยแล้วเนี่ยกูหยิบไปทำไม นี่เลย กล่องขวัญโคตรเยอะ เหมือนนี่เป็นแผงวงจรที่อย่างตัดขาดสายเคเบิลขาด <coughs> หาอะไรบ้างวะเนี่ย ตรงนี้มีไม้ให้เดิน แล้วได้อะไร จะทำอะไรกูโดนเหมียวอย่าปตีกูไป โอ้โหพูดว่าทำไมด่านนี้ถึงให้เวลาเยอะจัง เป็นอย่างนี้เอง เพราะเล่นนานอ่ะเชื่อสิครับเล่นนานอ่ะกว่าจะผ่าน มันไม่มันมันมันไม่เหมือนในเวอร์ฮูดอ่ะ อยู่ในคุก นี่ป้าสายเคเบิล เนี่ยอย่ามายุ่งกับกู แต่ผมอยากรู้ว่าของกล่องของขวัญเอามาทำอะไรได้ ต่อสายสีฟ้าก่อนนะกันอยู่ใกล้ดี ใช่คือสายเคเบิล แม่โซมไอสัตว์บักไปดีขี้เหมียว หาทั้งวันน่ะ เชื่อนะเวลายังหาทั้งวัน มันทำอะไรได้มั้งวะ ตกใจเลยฟ้าผ่าไอ้สัตว์เลย ก็มาเล่นในเวลาฝนตกเนี่ยก็โอ้โหสัตว์กูได้เน็ตสองขีด นี่ไงเจอละเงินหนึ่งเก็บมาเก็บมาเออ แมวตรงนู้นหายเอาไงดีวะต้องแอบ อ่าโคบาเจอแล้วโคบา ผมตรงนี้ไม่ต้องใช้อะไรนะ ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้ซะได้อ่ะสมอ่ะไม่หลับอ่ะ โหมด easy บักแล้วไอ้เหี้ย อันนี้ครับ ขออภัยที่พูดเยอะไปหน่อยแต่ก็ช่างมันนะรีบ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  นี่นี่นี่มาต่อสายแม่ง อ่ะแล้วอะไรมันขึ้นไป เฮ้ย กองขวัญเหรอเอ้ย เอ้า ต้องใช้ค้อนเปิดอีก อันนี้ตัดตัดพัดตัดตัด